มาดูน้องๆนักล่าฝันกันบ้างดีกว่าค่ะโจทย์สัปดาห์นี้เนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะคะกับโจทย์ละครเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าน้องๆเนี่ยวันนี้เขาซ้อมเพลงอะไรกันค่ะ
ค่ะ
วีคที่ 9 แล้วนะคะสำหรับ True AF11 ค่ะในสัปดาห์นี้ก็น้องๆนักล่าฝันเนี่ยมากันในโจทย์ละครค่ะซึ่งในคลาส Voice นะคะวันนี้เนี่ยเหล่านักล่าฝันก็ซ้อมร้องเพลงเก็บไว้ให้เธอค่ะซึ่งเป็นเพลงรวมที่จะร้องคู่กันค่ะ
เดี๋ยวแบ่ง
บนไว้ให้เป็นเหมือนเก่าเก็บภูเขาเรียงรายไว้ให้จบฟ้าครามเก็บหมอกงามยามเช้าจางจางจากอยู่บนทิวเขางามงามให้ยิ่งงาม เมื่อแดดส่องไป
แล้วเป็น เนย
เก็บแม่น้ำลำธารไว้ให้คอย
ในสัปดาห์ที่ 9 จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟน ๆ กันบ้างก็ติดตามได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านทาง True Reality หมายเลข 9 และช่อง HD หมายเลข 333 ค่ะ
เก็บนะครับ เก็บดอกไม้ลมเย็น ให้เป็นที่พักพิงใจ ร้อนนั้นครา
แค่นี้ก็เพลินแล้วค่ะ
ใช่เพลงเพราะด้วยนะคะ ให้กำลังใจน้อง
ใช่ค่ะ
ๆ ด้วย week นี้ต้องหูใช้ skill ทั้งการแสดงและการร้องเพลงนะคะควบคู่กัน
ค่ะ
แล้วก็บอกล่วงหน้ากันเลยแล้วกันนะคะสำหรับแฟน ๆ ที่อยากจะไปชมคอนเสิร์ตปิดบ้านของเขานะคะกับคอนเสิร์ตรอบชิงชนะเลิศ
ค่ะ
True AF11 นะคะในวันที่ 4 ตุลาคมนี้นะคะ เราจัดกันที่ฮ1ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานีค่ะ ในวันที่ 4 ตุลาคมนี้ก็เวลา 2ทุ่ม 15 จนถึง 4 ทุ่ม 45 นาทีนะคะ บัตรมีราคา 1,500 1,700 และ 500 บาท ซึ่งซื้อสะดวกมาก ๆ นะคะ ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven ทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 18 กันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะ ซึ่งรายละเอียดนะคะคุณผู้ชมก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ค่ะที่ www.counterservice.co.th www.idealinthai นะคะ .com นะคะแล้วก็ยังมี www.allticketthailand.com ด้วยแหละค่ะ
ใช่แล้วติดตามให้ดีแล้วกันนะคะและนอกจากนั้นค่ะใครที่อยากจะดูคอนเสิร์ตของน้องๆนะคะ rerun เนี่ยก็สามารถดูได้ค่ะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธโอ้โหติดกันต่อเนื่องเลยไม่พลาดเลยนะคะวันอาทิตย์เนี่ยก็จะ rerun เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะวันจันทร์9:30ถึงเที่ยงนะคะวันอังคาร ตีห้าถึง7:30ค่ะแล้วก็วันพุธ4โมงเย็นถึง6โมงครึ่งนั่นเองนะคะก็ติดตามให้ดีแล้วกันจะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวของน้องๆเลยค่ะ
ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ ส่วนช่วงหน้ากลับมากับ Seoul Inside วันนี้จะพาไปดูโฉมใหม่ของจอนจีฮยอนนั่นเองนะคะ เธอจะรับบทนักฆ่าสุดโหดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ